โอเคนะก็อยู่กับผม koya นะวันนี้ก็อยู่กับเกม Minecraft แล้วกับ Minecraft เอาชีวิตรอด อี พี ที่สามนะครับเป็น Minecraft Mod นะก็ เราเดินทางมาถึง อี พี ที่สามอย่างรวดเร็วนะครับก็ อี พี ที่สองไปก็ มีปัญหาแล้ว ไฟล์มีปัญหาโอ้โหถ้าใครดูจนจบก็ขอบคุณมากเลยครับสำหรับ อี พี ที่สองนะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดู อี พี ที่สองก็ ย้อนกลับไปดูก่อนนะครับเพราะว่า อี พี ที่สองยอดวิวค่อนข้างตกเลยนะครับก็คือยอดวิวไม่ถึงร้อยวิวด้วยซ้ำนะครับก็ โอเคแต่ไม่เป็นไรเราก็จะทำต่อไปนะครับก็ ถือว่าแบบ ถือว่าเป็นข้อผิดพลาดของผมแล้วกันที่แบบคลิปมันไม่มีคุณภาพนะครับก็ ปล่อยๆไป เราก็จะมาทำคลิปให้ดีกว่าเดิมขึ้นเรื่อยๆพยายามทำคลิปให้มันดีนะครับ หวังว่า อี พี นี้ไฟล์จะไม่เสียนะโอเคมาเข้าเรื่องกัน หลังจาก อี พี ที่แล้วเราได้ทำฟาร์มผักไปได้สำรวจอ่าคุกไปเรียบร้อย อี พี นี้เราจะมาทำอะไร อี พี นี้เราก็จะมาลงเหมือง หาสิ่งที่เรียกว่า แร่นะครับอย่างเช่นพวกเหล็กถ่าน diamond อะไรเงี้ย คือตอนนี้ ดูจากชุดผมดิ full iron ยังไม่ได้เลยยังมีใส่ชุดเกราะหนังอะรองเท้า diamond ก็ไปหามาจาก คุกนะโอเค อี พี ที่แล้วเราได้ทำฟาร์มผักไปผมก็ไปทำรั้วหลังใหม่นิดๆหน่อยๆครับก็อย่างที่เห็นนะ แล้วกำลังจะมืดโอเค แล้วก็จะรีบพูดกันเลยดีกว่าโอเคสำหรับใครที่อยากดูคลิปแล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะสำหรับที่กดแล้วก็ไปดูคลิปได้เลยนะครับ โอเคเปิดคลิปมาก็จะมืดแล้ว จะ ต่อยแกะต่อยแกะฆ่าแกะด้วยมือเปล่า โคตรตึงเอ้ยเดี๋ยวผมวิ่งกลับบ้านก่อน โอเควันนี้เราก็จะลงเหมืองนะครับหาแร่นิดหน่อยไม่นิดหน่อยก็หาเยอะเลย แต่ก่อนอื่นก็ต้องเตรียมของก่อนนะ เฮ้ย ได้เชือกฟรี โอเคนอนก่อน เปิดคลิปมาก็มืดเลย อาถานทิ้งฐานทิ้ง อ่าเราก็จะเตรียมของนะให้ดูดิ ผมฟาร์มอย่างเยอะ เตรียมของนิดหน่อย เอ่อ ไอ้แครอททองเก็บไว้ก่อนไม่ค่อยได้ใช้หรอก สิ่งที่เราเตรียมเอาเอาเอาเราต้องมีโล่เราต้องมีโล่ ร่างกายต้องการโล่ครับ ก็โลโลโลนี่ ต้องการท็อตด้วย มีไหมเอ่ย ทอสเรามีฐานไหมเนี่ย เหมือน น่าจะเคยขุดฐาน เห็นแล้วท้อเห็นแล้วเหนื่อยกับจำนวนฐานที่มี ให้ผมได้ยินเสียงซอมบี้ ประมาณนี้ อืม เราก็จะไปหาถ้ำลงกันนะครับทุกคน ผมจำไม่ได้ว่าแถวนี้มีถ้ำหรือเปล่า แต่ผมว่าฝั่งนี้น่าจะมีนะ เดินดูก่อนแล้วกัน ไม่ค่อยมั่นใจเหมือนกัน เอ้ยผมเจอเหมือนจะ หลุมศพ มีของแล้วอ่ะอุ้ย คิดว่าจะมีของอะไร เอาว่ะ ป่านเจี๊ยบ มั้ง อืม ขโมยหลุมศพซะแล้วล่าสุด ก็ค้นมันจะมี โอ้โห ถ้ำอ่ะถ้ำ ขอถ้ำก่อน นี่ไงถ้ำ โอ้นี่ไงในที่สุดก็เจอแล้วใช่ไหม มันอยู่แถวบ้านไอ้เหี้ยเดินไปตั้งไกล เออทำตัน ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็มีแร่แล้ว โอ้ เห็นถ้ำแล้วก็ไปขุดเองดีกว่า ผมจะขุดดิ่งเลยแล้วกัน เฮ้ย โกโก้ น่าจะยาวนะเนี่ย แล้วเจออะไรวะเนี่ย โอ้ ชีวิตนี้ ยังจะเจอน้ำอีกเหรอ โอ้โห หรือจะเชื่อ โอ้โหลำบากยากเย็น อื้อหือ โอเค หวังว่าจะไม่เจอน้ำอีกแล้วนะ <sighs> ลำบากแค่จะลงเหมืองนี่ก็ลำบากเหลือเกิน อ่าขุด อ่าขุด ผ่านมาจะยี่สิบนาทีแล้ว เออไม่มีเจอบ่อยเหลือเกิน โก้ สบายสบาย เดี๋ยวก็น่าจะขุดลงไปอีกสักพักนะ ไม่ได้ยินเสียงสเกล ถ้ามี ตีดิ มา มาดิ ไม่เคยหวั่น เจอท็อต ไม่มีอาวุธก็ไม่เคยหวั่น ไม่จะกระตุก มา มา มีอาวุธอยู่นี่ว่า ก็เอาออกมาใช้ดิ เพราะผมเรียงของดีๆก่อน โอเค เรามาดูฝั่งข้างบนก่อนดีกว่า อืม เป็นเมืองที่ค่อนข้างซับซ้อนนะเนี่ย โอเค ไม่มีอะไรละ โอเค ในที่สุดก็เจอเหมืองดีๆ มั้ง ต้อนรับด้วยการเอาซอมบี้มายัดหน้าหนึ่งตัว นี่ไอ้ทาน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตายไป อย่าทำแบบนี้ ตรงนี้ก็ได้วะ หวังว่ามันจะ ไปเป็นเหมืองใหญ่นะ อืม ใหญ่เลย เฮ้ย เหมืองใหญ่ว่ะ อุ้ย เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ย อีตัวอะไรอ่ะ ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย มันคือตัวอะไรวะเนี่ย เหี้ยตกใจหมด มันคือแร่อะไรวะ ดีไหมอะ ไม่รู้ว่าดีหรือเปล่าขุดมาก่อน แต่อยากได้ไดมอนด์อะ ตัวเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้โห สัตว์กลายพันธุ์เหรอ โอ้เสียงร้องมุงมิ้งเลย โอ้น่ากลัวจัด ก็คือตัวที่น่าจะอัปเดตมาเพื่อวาร์เดนนะ แต่ผมเจอเหมือนอันนี้อะไรสิ่งปลูกสร้างอ่ะ ทองแดงล้วนๆไม่มีเนี่ย ยี่เดี๋ยวเฮียตัวเฮียเนี่ยผมเจอแล้วขนลุก อี ค้างอย่าค้างอย่าค้างเออเฮ้ยคอมโบ ผมเหลือเลือดหนึ่งหัวใจอ่ะ อย่าทำแบบนี้ ธนูเอนชานซะด้วย เราควรเข้าไปข้างในดีไหม ข้างในมีอะไรอ่ะ อ่า ข้างในเหมือนจะเป็น อุ้ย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  มันเหมือนเป็นเรือดำน้ำปะวะ ลุงเราไปโดนไฟเล่นๆนะแล้ว มัน มีอะไรอ่ะ อ๋อ รู้แหละ มันคือที่สปาสเกลตัน เอ๊ะไม่มีอะไร เนื้อซอมบี้ไม่จำเป็นตอนนี้ อันนี้แร่อะไร อ้าวขุดได้ด้วย ไม่รู้ขุดมาก่อน อ่ามันคือแร่อะไรสักแร่นี่แหละ เอ้ย เอ้ยก็ข่าว อย่าทำแบบนี้ตกใจ เมื่อกี้เหมือนเห็นไอ้เขียวเดินแถวนี้ปะวะ เนี่ย แต่ไม่เจอไดมอนด์จริงจังแล้วเนี่ย เราอยู่ลึกมาก เอ้ยนี่ไง โอ้พระเจ้า เจอไดมอนด์แล้ว เดี๋ยวเดินมาดูฝั่งนี้ก่อน โอ้เจออีกเม็ด มันอยู่ในหลืบนี่เอง ว่าแต่บล็อกแมกมามันจะแปลกๆเนาะ ได้นี่มันจะ โอ้ทะลุมาอีกฝั่งแล้วเนี่ย เออเจอฐานใช่ปะ นี่คือฐานใช่ไหม บอกทีว่ามันคือฐาน โอเคใช่ แบบ ใช่แบบบล็อกเดียวด้วย วันนี้ไงมีอยู่มีอยู่ มันก็เนียนเกิน นี่ทำไมฐานน้อยอ่ะ ก็ยังว่ายิ่งอยู่ลึกฐานฐานยิ่งหายาก โอเคได้มาสิบสองอัน กด redstone ไปนิดหน่อยพอได้ทำวงจรนะ เอ้า เหี้ยขุด redstone เจอ diamond เอาอะไรทิ้งดี อืม อันนี้นะ กี่เม็ดหนึ่ง ก็เอาวะ เม็ดหนึ่งจริงเปล่า แน่มีซ่อนมีซ่อน รู้หรอกนะ มีซ่อนอีกหรือเปล่า ไม่มีแล้ว ขึ้นยากขึ้นดีละทีเดียว โอเค มีอีกอยู่ตรงไหนนะนี่ไง นั่นแน่มุกเดิมเม็ดเดียวอีกแล้วเหรอ อ้าว ไอ้นี่ไง ถ้าเม็ดเดียวมันจะน่าเกลียดไป โอเคสองเม็ด โอเคเราก็จะโคดอีกทีหนึ่งตรงนี้ ตรงนี้น่าจะแค่สองแหละมันโตมาสองแล้ว เนี่ย มีอีกเปล่าล่ะมีอีกเปล่าล่ะ โอ้ไม่มี อะไรวะขี้งก โอ้ขี้งกว่ะ เราได้ diamond มาหกเม็ดนะครับ รวมกับที่บ้านสองเม็ดเป็นแปดเม็ดโอ้พอแล้ว ที่เหลืออ่าเรามีเหล็กเท่าไหร่อ่ะอ่าชุดหนึ่งกับอีกเก้าอันก็อืมพออยู่พออยู่ถือว่ากำลังดี โอ้ย อันแต่อุ้ย อุ้ยโล่แตก โล่แตกรออะไรครับ วิ่งดีครับ วิ่งแบบสี่คูณร้อย วิ่งวนจุกจุกจุกอยู่ จุกอยู่ จุกอยู่จุกไปไหน โอ้ diamond เดี๋ยวเจอแบบเดี๋ยวขอบูสต์พลังก่อน มา ไม่เคยหวั่นอะตัวอะไรก็มาเถอะ ไม่พังหมดแล้ว พูดเล่น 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 โอ้ย ทัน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  เกือบตายแล้ว ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย ไม่รู้เข้าไปก่อน โอเค พวกมันหายไปหมดแล้ว ไม่นี่ อยู่ไหนวะ ไปละ โอเค ไดมอนด์ เม็ดหนึ่งเหรอ อ้าว ลาพีส โอ้ย เฮ้ย สกอร์เปียนไอ้เหี้ย โอ้แม่งสองตัวด้วย โอ้มึน ติดมึนด้วย มึนหนักเลย โอ้ก็เยอะ อุ้ย ไม่เอาแล้วลาพีสอะ เดี๋ยวค่อยหา เดี๋ยวต้องกลับ กลับสู่ข้างบน เดี๋ยวหาที่แอลก่อน เราน่าจะต้องมุดขึ้น เราได้อะไรมาไม่รู้เนี่ย โอเค เราก็จะแอบขึ้นตรงนี้แล้วกัน เจอกันด้านบนนะทุกคน ที่อันตรายว่ะ โอเคนะครับทุกคน เราก็ขึ้นมาข้างบนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็ ไดมอนด์ได้มาเจ็ดเมตรนะครับทุกคน ได้ได้นี่แหละเลเวลยังไม่ได้โยนเลย เลเวลยี่สิบไหม ยี่สิบ โอเค มีอะไรบ้างวะเนี่ย อันนี้ผมอยากรู้มันคือแร่ทินเหรอ แร่แร่ทินคือแร่อะไรวะ ผมจำได้มันคือเป็น ผมเคยใช้แร่นี้ใน mod แร่อะไม่รู้มันติดมา mod นี้ด้วย แร่ทินเหรอ ต้องลองเอาไปเผาดูนะ อ้าวฝนตก เยี่ยม บรรยากาศมันได้แล้ววันนี้ เฮ้ยเชี่ยเดี๋ยว คู่ปรับมึงก็ คู่ปรับของจริงนะ คลิปนี้เจอมันเจอมันเจอหน้ามันโคตรบ่อยอ่ะ โอเคเรามาครับ pickaxe diamond ได้แล้ว pickaxe diamond แต่ อี พี หน้าเราจะไปทำที่ enchant กันนะครับ โอเคน่าจะถึงเวลาสมควรแล้วนะ โอเคนะครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ อี พี ที่สาม อี พี นี้นะหวังว่าทุกคนจะชื่นชอบนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปจนจบผมก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ดู อี พี หนึ่ง สอง ก็ย้อนกลับไปดูก่อนได้นะครับโอเค ถึงจะบอกไปหลายรอบแล้วก็ตาม โอเคก่อนจะจากลากันก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อให้พลาด เพื่อให้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ โอเคเริ่มพูดไม่ชัดแต่ก็พูดมานานเกินแล้วนะ โอเค แล้วก็ไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้าครับนะครับส่วน อี พี หน้าจะมาทำอะไรก็รอติดตามชมได้เลยนะครับเดี๋ยวก็จะมาเร็วๆนี้นะ